สวัสดีค่ะเซญ่าเองนะคะ พอดีว่าเพิ่งกลับมาจากที่เที่ยว แล้วก็เห็นคลิปน้องนะคะ น้องๆที่ออกมาเต้นเพลงแน่นอกที่เซญ่าเคยพูดไปนะคะ ก็เขาออกมาขอโทษ แล้วก็วอนขอพี่ๆ แล้วก็เอ่อทุกๆคนนะคะว่าหยุดแชร์ หยุดว่าเขาได้ไหมอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่เราก็ไม่ได้เป็นคนใจไม้ไส้ระกำอะไรเนาะ เราก็รู้สึกว่าเขาโอเคนะ ที่เขากล้าทำกล้ารับ แล้วก็กล้าที่จะออกมาขอโทษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซญ่าก็ตัวเซญ่าเองอะเซญ่าก็ให้อภัยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็ยังรู้จักที่จะมีการขอโทษ ที่จะมีการรู้สึกรู้สึกผิดนะคะ มีสติที่จะออกมาพูดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซญ่าก็อยากจะกราบนะคะ ขอพี่ๆสาวประเภทสองทุกๆคนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่แชร์คลิปน้องเขาหรือด่ากำลังด่าน้องเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ด่าเขามามากพอแล้วเนาะ เราก็หยุดที่จะแชร์นะคะ หยุดที่จะด่าทุกคนไม่มีใครอยากทำผิดนะคะ ทุกคน เพราะถ้ารู้ว่าตัวเองผิดแล้วออกมาขอโทษ ก็ควรที่จะให้อภัยกันเนาะ แล้วก็เซญ่าก็เป็นเสียงหนึ่งละกันที่อภัยให้น้องเขา แล้วก็ทีหลังทำอะไรนะคะ ก็คิดไตร่ตรองนะคะ ให้มันดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าผลที่ได้รับเนี่ยมันได้รับกับตัวเราโดยตรงนะคะ เซญ่าก็เคยทำผิดมา เราก็รู้ว่าเวลาเราทำผิดเนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจไง นึกออกปะ แต่พอวันหนึ่งที่เรารู้สึกแล้วเราสำนึกว่าเราผิด เราก็ควรที่จะขอโทษ ควรที่จะมีความรู้สึกสำนึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เห็นใจน้องเขานิดนึง เพราะว่าคนด่าเยอะมากนะคะ เซญ่าเองก็ตัวพี่เอง พี่ก็ขอโทษน้องด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ก็ เราก็เข้าใจแหละ คนบางทีพอมันมีสติปุ๊บแล้วมันมันไปแล้วอ่ะ มันโดนแชร์ไปแล้ว มันโดนเผยแพร่ไปแล้ว มันโดนทุกๆคนวิจารณ์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับมันนะคะ แล้วก็ตัวเราเรารู้เรารู้เองดีเราตัวเราเองอ่ะ เรารู้ดีที่สุดว่าเราตั้งใจหรือเราไม่ตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ อืม ก็เห็นใจน้องเขานิดนึงเนาะ ครั้งมันก็มันก็เป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีครั้งต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยว่ากัน โอเคนะคะ เซญ่าก็อภัยให้น้องเขานะคะ แล้วก็ขอให้มีสติในการลงคลิปในการอะไรก็แล้วแต่หลายๆครั้งนะคะ ก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติละกันเนาะ ไม่มีอะไรแล้ววันนี้แอบเมาเบาๆ แล้วก็มึนหัวมาก แต่ว่าเห็นคลิปน้องเขาแล้วก็รู้สึกว่าเห็นใจอ่ะ อืม เราเคยโดนคนด่า เราเคยโดนคนด่าเยอะ เราเรารู้สึกว่ามันไม่มีความสุขนะคะ ที่ที่โดนคนด่าคนว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เข้าใจฟิลน้องเขาอยู่ว่าเขาก็คงไม่มีความสุขในชีวิตตอนนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็ให้อภัยกันเนาะ คนไทยรักกัน โอเคปะ ไปละ บ๊ายบาย